สวัสดีครับวันนี้นะครับหมอเอกก็มาทำ vlog นะครับครั้งแรกเลยนะครับก็ มาทำ vlog ที่เกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับวันนี้ก็จะพามาเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีนะครับแต่ว่าก่อนที่จะถึงจังหวัดอุบลราชธานีนั้นเนี่ยเราก็ต้องผ่านจังหวัดศรีสะเกษก่อนนะครับเพราะว่าอุบลราชธานีเนี่ยจะเป็นจังหวัดปลายทางเลยนะครับอันนี้คือถ้าพูดถึงว่าถ้ามาจากจังหวัด กรุงเทพมาจากกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับคุณก็จะต้องผ่านมาทาง สระบุรีนะครับมาทางโคราชนะครับแล้วก็มาทางจังหวัดที่เป็นบุรีรัมย์นะครับสุรินทร์ศรีสะเกษนะครับแล้วก็ผ่านมาถึงจังหวัดที่เป็น จังหวัด อุบลราชธานีได้นะครับอันนี้คือ สำหรับวันนี้เนี่ยพามาเที่ยวอุบลราชธานีนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรูปห้องพักนะครับห้องพักที่หมอเอกพักนะครับราคาไม่แพงครับคืนละประมาณ 750 บาทนะครับพักที่ B2 นะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นส่วนของโซนที่เขาจะมี ที่ตักผ้านะครับเหมือนเป็นตู้เสื้อผ้านะครับมีซิงค์ล้างมือนะครับแล้วก็เปิดเข้าไปก็จะเป็นห้องน้ำก็จะมีการแยกส่วนนะครับทั้งในส่วนที่เป็นส่วนเปียกแล้วก็จะเป็นส่วนแห้งนะครับก็จะเป็นห้องที่ค่อนข้างโอเคนะครับราคาไม่แพงนะครับเหมาะสำหรับการที่จะมาพักแล้วก็จะมาอยู่ในช่วงสั้นๆภายใน1วัน1คืนได้อะไรเงี้ยครับถัดไปนะครับหมอเอกพาชมเมืองนะครับพาขับรถเนี่ยเข้าไปทั่วจังหวัดอุบลเลยนะครับแล้วก็ทั้งซ้ายมือเนี่ยก็จะเห็นว่ามีน้องนักเรียนเดินผ่านมาใช่ไหมครับซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นแหล่งของโรงเรียนละนะครับก็จะเป็นโรงเรียนเบญจมะนะครับซึ่งโรงเรียนเบญจมะเนี่ยก็จะเป็นโรงเรียนชื่อดังนะครับของจังหวัดอุบลราชธานีเลยนะครับก็เพราะว่าช่วงที่หมอเอกไปเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่เป็นช่วง 4-5 โมงพอดีนะครับเด็กๆก็จะเลิกเรียนกันพอดีนะครับเราก็จะเห็นว่ามีป้ายนะครับด้านซ้ายมือเนี่ยเขียนว่า โรงเรียนนะครับเบญจมมหาราชนะครับจังหวัดอุบลราชธานีเป็นอยู่ที่ อำเภอเมืองนะครับเนาะบริเวณย่านนี้เนี่ยก็จะเป็นย่านที่คล้ายๆเป็นย่านสถานการศึกษาครับก็จะมีของกินที่ค่อนข้างหลากหลายมากทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับการเดินทางวันนี้เนี่ย หมอเอกนะครับใช้รถยนต์ส่วนตัวเดินทางนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นโรงพยาบาลนะครับคาดว่าเป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัดนะครับเพราะว่าใหญ่มากแล้วก็เป็นโรงพยาบาลที่อยู่ตรงกลางเมืองเลยนะครับอย่างที่เห็นว่าการจราจรเนี่ยก็จะค่อนข้างติดเล็กน้อยนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับติดมากนะครับเพราะว่าช่วงที่หมอเอกขับรถไปเนี่ยก็จะเป็นช่วงประมาณช่วง4ถึง5โมงเย็นนะครับเนาะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นช่วงที่ รถค่อนข้างที่จะติดหน่อยอะไรเงี้ยครับประมาณนี้นะครับก็จะเป็นโซนตลาดนะครับแล้วก็โซนโรงพยาบาลคือเป็นโซนกลางเมืองเลยนะครับนี่ก็จะพาขับรถเล่นแล้วก็บรรยายไปเรื่อยๆนะครับเนาะก็จะเห็นว่าจะมีทัวร์เนี่ยนะครับทัวร์ พานักท่องเที่ยวนะครับมาจากสถานที่ต่างๆเนี่ยพาเข้ามาเที่ยวที่จังหวัดอุบลราชธานีด้วยนะครับจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยเป็นจังหวัดที่ไม่ได้ถึงกับเล็กแล้วก็ไม่ถึงกับใหญ่นะครับสำหรับหมอเอกมองว่าเป็นเมืองขนาดกลางนะครับทีนี้เนี่ยเรามาดูท่าอากาศยานนานาชาติของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับที่อุบลราชธานีเนี้ยมีเป็น international airport นะครับหรือเป็นท่าอากาศยานนะครับนานาชาตินั่นเองนะครับก็คำว่านานาชาติก็คือหมายถึงว่าสามารถที่จะเดินทางเนี่ยข้ามจากจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยไปสู่ต่างประเทศได้ซึ่งหมอเอกคิดว่านะครับน่าจะเป็นบินที่ไม่ได้ไกลมากเช่นอาจจะบินไป ประเทศกัมพูชานะครับหรือว่าจะบินไปประเทศเวียดนามหรืออาจจะใกล้หน่อยก็อาจจะบินไป ประเทศไต้หวันประเทศญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับซึ่งอันนี้หมอเอกไม่แน่ใจจริงๆนะครับว่ามี flight บินหรือว่ามี route หรือมีเส้นทางการบินเนี่ยเดินทางไปตรงไหนได้บ้างไปต่างประเทศนะครับแล้วก็อันเนี้ยพอพาเข้ามาเยี่ยมชมในส่วนของ ภายในนะครับ สนามบินนานาชาติของอุบลราชธานีนะครับนี่ก็จะเห็นว่าค่อนข้างใหญ่นะครับส่วนบริเวณตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเขาสร้างใหม่หรือเปล่าแต่ พอเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็มีความสัมผัสได้ถึงความใหญ่นะครับว่า เที่ยวบินขาเข้าหมายถึงว่าประตูขาเข้าของผู้โดยสารนะครับผู้โดยสารขาเข้าผู้โดยสารขาออกเนี่ยหมอเอกจะมองว่าเนี่ยทางค่อนข้างเพดานค่อนข้างสูงนะครับซีลิ่งค่อนข้างสูงแล้วก็ ค่อนข้างที่จะโล่งนะครับถัดมานะครับหมอเอกพามาเที่ยววัดนะครับก็ค่อนข้างค่ำแล้วล่ะนะครับพามาเที่ยววัดนะครับซึ่งเป็นวัดที่อยู่กลางจังหวัดเลยเป็นวัดที่อยู่กลางเมืองเลยซึ่งวัดเนี้ยก็ค่อนข้างสวยมากเพราะว่าตอนแรกเนี่ยสะดุดตาตรงที่มี วิหารอยู่ตรงนั้นนะครับก็รู้สึกว่าสะดุดตาจังเลยนะครับแล้วเรามีความรู้สึกว่า อยากลองเข้าไปทำบุญสักเล็กน้อยก็เลยพาตัวเองเนี่ยนะครับเข้าไปในวัดแห่งนี้นะครับซึ่งวัดแห่งนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นวัดประจำจังหวัดไหมแต่ว่าพอเข้าไปแล้วสัมผัสได้ถึงความอลังการสัมผัสได้ถึงความสวยงามแล้วก็ความสงบของจิตใจด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะครับถ้าใครอยากมาเที่ยวเนี่ยสามารถมาเที่ยวได้เลยนะครับแล้วก็จะเห็นว่าที่จอดรถเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างขวางเลยนะครับถัดไปเนี่ยหมอเอกจะพาเดินเข้าไปนะครับในส่วนของตัวอาคารตรงนี้นะครับว่าภายในตัวอาคารเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับตอนแรกเข้าไป ว่าสวยแล้วนะครับหมายถึงว่าจากภายนอกของอาคารเนี่ยก็ถือว่าสวยแล้วนะครับแต่ว่าพอตอนที่เราถอดรองเท้านะครับแล้วก็เข้าไปด้านในเนี่ยเราก็จะสัมผัสถึงความอลังการนะครับความยิ่งใหญ่ของวัดนะครับแล้วก็ ความรู้สึกว่าเนี่ยเมืองนี้เป็นเมืองที่น่าอยู่นะครับเป็นขนาดที่ไม่ได้ใหญ่มากเกินไปแล้วก็ไม่เล็กมากเกินไปนะครับมีสนามบินที่เป็นสนามบินนานาชาติด้วยนะครับมีเซ็นทรัลนะครับมี โรงเรียนดีๆอยู่ตรงนี้นะครับ เนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นภายในนะครับที่เข้าไปข้างในเนี่ยตอนแรกหมอเอกเห็นองค์พระเนี่ยหมอเอกนึกถึงจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ที่เขาเรียกว่าพระพุทธชินราชแต่ว่าต้องขออภัยเนี่ยเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับว่าองค์พระท่านเนี่ยจะคล้ายกับองค์พระที่เป็นของพระพุทธชินราชเลยนะครับที่มี อยู่ตรงด้านกลางตรงกลางของอาคารนะครับเนาะวันนี้เนี่ย คนเขาก็ มาสวดมนต์กันในช่วงเย็นช่วงค่ำนะครับถัดมานะครับอันนี้คือเป็นสถานที่สุดท้ายของวันที่โมเอกเดินทางมาเที่ยวนะครับนั่นก็คือ เซ็นทรัลนะครับ Central Plaza นะครับ Central Plaza นะครับของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็ค่อนข้างใหญ่นะครับที่จอดรถค่อนข้างที่จะเยอะนะครับสะดวกสบายมากรถไม่ถึงกับติดมากนะครับแล้วก็ บรรยากาศกำลังดีเลยนะครับแล้วก็ภายในเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเหมือนห้างทั่วไปนะครับก็คือจะมีร้านมีร้านรวงนะครับ ที่เซ็นทรัลอุบลราชธานีเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด3ชั้นนะครับเนาะจะไม่รวมชั้นใต้ดินนะครับก็จะมีทั้งหมด3ชั้นที่เป็นชั้น1 2 3นะครับเข้ามาก็จะมีแยกเป็นโซนในโซนของโรบินสันแล้วก็เป็นโซนของเซ็นทรัลร้านรวงก็จะมีเหมือนของเซ็นทรัลทั่วไปนะครับเนาะนี่คือมอยก็พามาดูบรรยากาศนะครับของ เซ็นทรัลของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับใครอยากมาเที่ยวมาพักผ่อนหย่อนใจเนี่ยสามารถที่จะมาได้นะครับแล้วก็จะเห็นว่าเนี่ยเมืองเขาเป็นลักษณะนี้นะครับ มาพักผ่อนได้นะครับตอนนี้เนี่ยหมอเอกกำลังจะพาขึ้นไปชั้นที่3นะครับเพื่อที่จะไปทานอาหารเย็นนะครับไปทานอาหารเย็นนะครับมื้อนี้เนี่ยหมอเอกฝากท้องนะครับไว้กับซิสเลอร์นะครับซึ่งเป็นร้านประจำที่เราชอบกินมากๆเลยนะครับสำหรับทริปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับจบทริป อุบลราชธานีเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย